สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ FTR 185CX นะครับใส่กับรถไถยันมา51 แรงนะครับ51นะครับให้กับคุณพี่นะครับลลิตา สิทธินะครับ ตำบลสะอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้เราขึ้นเหนือนะครับเป็นตัวที่2ของวันนี้นะครับวันที่11เดือนมิถุนายน2567นะครับ โรตารี่ FTR 185CX ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจะมีตาแมวนะครับดูเหมือนเดิมนะครับผมจะแนะนำเหมือนเดิมนะครับมีตาแมวดูนะครับมี จุกน้ำมันนะครับเป็นเกลียวนะครับ ทั้งสองด้าน นะครับ เบอร์โทรร้านเรานะครับเบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ โรตารี่ FTR 185CX ตัวนี้จะไม่มี การตั้งโซ่นะครับเป็นระบบตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับ จะไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับเป็นระบบการตั้งโซ่อัตโนมัติ ใบโรตารี่ของเรานะครับหนา7มิลหนาพิเศษนะครับวันนี้เรามาส่งค่ำๆมืดๆหน่อยนะครับได้ส่องไฟนะครับ มืดขนาดไหนแล้วก็มาส่งนะครับว่าแต่ถุงมือลูกค้าโดยปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ ใบเรียงตัวดีนะครับ ลูกค้าเขาไปปั่นหลายคนนะครับเพราะว่าดินละเอียดดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ โรตารี่ของเรานะครับแถมสลัก นะครับแถมยอยนะครับแถมเสื้อ แถมครบนะครับ ที่สำคัญ มีรับประกัน1 ปีจากทางบริษัทนะครับมีเบอร์โทร บริษัทเรียบร้อยนะครับ มีเพจสินค้านะครับรหัสสินค้าเรียบร้อย QR code เรียบร้อยนะครับ ร้านเรานะครับ ทำการทำหัวจระบีให้นะครับ ใส่น้ำมันใส่หัวจระบีให้นะครับอัดจระบีได้ใส่น้ำมันได้นะครับ ขาสกีปรับตั้งได้4ระดับนะครับ ผมพาดูโดยรอบนะครับหัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับ เฟืองระบบเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสนะครับ ได้ดีนะครับ โรตารี่ FTR 185CX ตัวนี้นะครับทำการจัดไฟแนนซ์นะครับที่ ศักดิ์สยามนะครับสาขา เชียงม่วนนะครับจังหวัดพะเยานะครับ มาดูรอบนะครับ คุณพ่อครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับขอเชิญสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณพ่อครับได้เบอร์โทรมาจากช่องทางไหนครับ
ใน YouTube ครับผม
ทาง YouTube ของโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับ
ของพี่ครับผม
ครับคุณพ่อได้ดูในคลิปวิดีโอแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
โอ้ยดีใจที่ว่าผมได้ ดูแล้ว ผมเชื่อ โอเคเลยว่าในโคกอย่างนี้โอเคเลยครับผม
น่าจะใช้ดีเนาะ
ใช้ดีโอเคทุกอย่าง
ครับ ทางเรา มาส่ง
ใน พะเยานี่ไม่เคยมีเลยครับผม
ครับผมมาส่งเป็นเจ้าแรกเนาะ
เจ้าแรกครับผม
ครับรู้สึกว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์
มั่นใจครับผม ครับผม
ครับของทางร้านเราเนาะ
ทางร้านโอเคเลยครับผมผมภูมิใจ
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์สินเชื่อศักดิ์สยามเนาะ
ศักดิ์สยามครับผม
ศักดิ์สยามเนาะ
ครับผม
ครับ
ศักดิ์สยามครับผม
จัดไฟแนนซ์ประมาณกี่วันครับได้
ประมาณ
หนึ่งอาทิตย์
1 อาทิตย์ได้เลยครับผมโอเคเลยเยี่ยมเลยครับผมเยี่ยมเยี่ยมเลย
ครับถ้าเกิดใช้ดีจะแนะนำเพื่อนบ้านใช้
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ